อ่ะโอเคค่ะนะคะวันนี้ก็ขึ้นในหกข้อเดิมนะคะการเขียนอ้างอิงบรรณานุกรมนะคะแล้วก็วันนี้จะมาเพิ่มในส่วนของหลักเกณฑ์การเขียนบรรณานุกรมของทรัพยากรสารส,ารสนเทศแต่ละประเภทนะคะซึ่งสารสนเทศในที่ที่เราเอามาใช้ในการประกอบการเขียนรายงานนั้นนหะมันมีหลายหลายแบบนะคะเพราะฉะนั้นการเขียน มันก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะเราจะมาดูว่าแต่ละประเภทเขาเขียนยังไงนะคะอ่ะเรามาดูวันแรกกันก่อนนะคะประเภทแรกก็คือหลักเกณฑ์ของการเขียนบนานุกรมของทรัพยากรสารสรนเทศที่เป็นหนังสือนะคะที่เป็นหนังสืออย่างที่ครูบอกนะคะว่าให้เราหาหนังสือมาคนละหนึ่งเล่มแล้วเอามาประกอบในรายงานนะคะก็ให หนังสือหนึ่งเล่มการเขียนรบณอนุกรมจะเขียนยังไงเขียนตามนี้เลยค่ะนะคะเขียนตามนี้เลยเห็นไหมคะอ่าก็จะมีในส่วนของผู้แต่งนะคะผู้แต่งปีที่พิมพ์ชื่อหนังสือสถานที่พิมพ์แล้วก็สำนักพิมพ์นะคะยังไม่ลืมใช่ไหมคะผู้แต่งก็มีหลักเกณฑ์นในการใส่ย,ยังไงครูก็สอนไปแล้วนะคะก็ เอามาแต่ชื่อกับอะไรนะนามสกุลใช่ไหมคะเนี่ยต่อจากนั้นปีที่พิมพ์เห็นไหมคะปีที่พิมพ์เราจะเขียนไว้ในวงเล็บเนาะปีที่พิมพ์เขียนไว้ในวงเล็บนะคะแล้วก็จากนั้นจะเป็นชื่อหนังสือนะคะชื่อหนังสือเนี่ยให้ทําเป็นตัวหนาใะหคะให้ทําเป็นตัวหนาในตัวอย่างอาจจะเป็นตัวเอียงนะคะ เวลาเราเขียนจริงๆแล้วให้มันเป็นตัวหนานะะสถานที่พิมพ์สถานที่พิมพ์ตรงนี้เนี่ยสถานที่พิมพ์ให้ใส่เป็นจังหวัดที่พิมพ์นะคะอันนี้เขาพิมพ์ที่กรุงเทพนะคะเขาก็ใส่กรุงเทพมาแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น,นี่ส่วนของสำนักพิมพ์นะคะสำนักพิมพ์ก็ใส่ชื่อมาก็จะมีลักกินตามที่ครูสอนไปนะคะอันนี้น่าจะไปทํามากันแล้วนะคะก็ดู ดูตามแล้วก็ไปดูว่าตัวเองทําถูกมาหรือยังนะคะเดี๋ยวค่อยให้ดูครูด,ดูตอนท้ายชั่วโมงนะคะอ่ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งนะคะเมื่อกี้หนึ่งคนพิมพ์ครั้งแรกจะเห็นได้ว่าการพิมพ์ครั้งแรกนะคะการพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงคะใส่ครั้งที่พิมพมั้ยเราจะไม่ใส่ครั้งที่พิมพ์ นะคะเราจะไม่ใส่ครั้งที่พิมพ์แต่ถ yeah. right. ้าเป็นการพิมพ hmm. ์ครั้งที่สอง่ะเรามาดูการพิมพ์ครั้งที่สองแต่งคนเดียวเหมือนกันนะคะผู้แต่งมีผู้แต่งคนเดียวแต่เป็นการพิมพ์ครั้งที่สองเห็นไหมคะก็จะเพิ่มในส่วนของครั้งที่พิมพ์ขึ้นมาอ่ะครั้งที่พิมพ์ขึ้นมาก็จะมีเพิ่มจากเนี่ยเพิ่มมาเพิ่มตรงนี้เห็นไหมคะแล้เพิ่มตัวนี้ไปว่าพิมพ์ครั้งที่สอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการพิมพ์ครั้งที่หนึ่งส่วนนี้ก็หายไปเลยนะคะส่วนนี้ก็ไม่ต้องนะที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเอาครั้งที่พิมพ์มาใส่หลังชื่อหนังสือนะคะบอกว่าเป็นการพิมพ์ครั้งที่สองต่อมานะคะต่อมาถ้าผู้แต่งสองถึงห้าคนนะอยู่นี่บอกนะคะถ้าผู้แต่งสองถึงห้าคนก็ใส่ชื่อผู้แต่งนะคะให้หมดนะตั้งแต่สองถึงห้าคน แล้วก็ก่อนจะใส่คนที่ห้าต้องใส่คำว่าและนะคะใส่คำว่าและนะคะอย่างเงี้ยอ่ะจิติการโกสมและจิติมาเมณีแสดงว่าผู้แต่งมีกี่คนคะสองคนนะคะสองคนนะคะ,ะก็ใส่ข้อมูลไปตามนั้นเลยัน,นี่ยผู้แต่งสองถึงห้าคนนะคะอ่ะถ้าผู้แต่งมีมากกว่าหกคน ะะก็อย่าลืมว่าต้องใส่คาว่าและคณะเห็นไหมคะและคณะไว้ข้างหลังนอะนะ่ผู้แต่งมากกว่า6คนนะคะต่อไปถ้าผู้แต่งเป็นบรรณาธิการนะคะถ้าผู้แต่งเป็นบรรณาธิการเห็นไหมคะก็จะมีชื่อผู้แต่งนะมีชื่อก่อนนะจากนั้นก็จะมีการเขียนวงเล็บข้าง,าง,างท้าย,าย,ายว่าบรรณาธิการนะคะ บรรณาธิการอันนี้กรณีที่ผู้แต่งเป็นบรรณาธิการนะคะแล้วก็อันนี้นะคะนี่เป็นผู้แต่งเป็นนิติบุคคลนะคะผู้แต่งเป็นนิติบุคคลถ้าเป็นนิติบุคคลก็ใส่ชื่อนิติบุคคลนะเช่นสํานักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็ใส่ชื่อนิติบุคคลไปเลยนะคะ ่วนเนื้อหาอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะยิงมาเหมือนเดิมเลยนะคะถ้าหนังสือที่ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งอันนี้ปัญหานี้เราจะเจอบ่อยถูกต้องไหมคะซึ่งเราไปหามาแล้วไม่ไม่เจอผู้แต่งเป็นใครก็ไม่รู้หนังสืออะไรไม่มีผู้แต่งเงนะะี่ยค่ะก็ให้นำชื่อหนังสือมาใส่ไว้ส่วนหน้าสุดนะคะให้นำชื่อหนังสือมาใส่ไว้ส่วนหน้าสุด นะชื่อหนังสือชื่ออะไรนะคะแล้วก็ตามด้วยปีที่พิมพ์สถานที่พิมพ์แล้วก็สำนักพิมพ์นะมีกรณีที่ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งนะคะนะต่อไปถ้าเป็นผู้แต่งที่ใช้เป็นน้ำแฝงหรือน้ำปากานะคะก็ให้ใส่น้ำแฝงหรือน้ำปากาลงไปเลยนะคะเช่นอันนี้ก็น้ำแฝงคือหรือน้ำปากาคือนิ้วกลมนะคะเขาก็ใส่นิ้วกลมลงไปเลย นนีนะคะต่อไปให้เป็นหนังสือแปลนะคะหนังสือแปลแบบบางทีเราแปลมาจากหนังสือของภาษาอื่นนะคะก็หลักเกณฑ์แรกเลยที่เราจะใส่ก็คือต้องใส่เป็นชื่อผู้แต่งเดิมที่เป็นชาวต่างชาตินะคะชื่อผู้แต่งเดิมอ่ะอันนี้เขาก็ทําให้ดูแล้วว่าศึกษาะรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือออนไลน์ทุกแบบอื่นอ่ะ อันนี้ก็คือมีมีหนังส,ส <aley> ือนะคะแต่เราไม่มีเนียไม่เป็นไรนะฮะชื่อผู้แต่งเดิมจากนั้นนะคะก็ใส่ปีที่พิมพ์เหมือนเดิมเลยแล้วก็จากนั้นก็ใส่ชื่อหนังสือแปลนะฮะต่อจากชื่อหนังสือแปลเสร็จจากนั้นก็เป็นชื่อของผู้แปลนะคะชื่อของผู้แปลเห <nam> ็นไหมฮะก็กใส่ชื่อนามสกุลเหมือนเดิมเลยทําหลักเกณฑ์ของการใส่ชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ถ้อยท้ายว่าผู้แปล<ร> อันนี้เป็นคนแต่งนะคะผู้แต่งอันนี้คือผู้แต่งส่วนส่น,นี้คือผู้แปลจะแยกจากการแบบนี้นะคะนอันนี้กรณีของหนังสือแปลอ,อันนี้ถ้าเป็นบทความในวรารสารวิชาการหรือจากตัวเล่มน,นะคะก็ให้ใส่ชื่อผู้เขียนบทความนะคะแล้วก็ปีที่พิมพ์แล้วก็เรียงไปเลยนะคะชื่อบทความชื่อวรารสารปีที่ฉบับที่แล้วก็ เลขหน้านะคะว่ามาจากหน้าน่ะตัวอย่างก็อยู่ตรงนี้ทำดูได้ในเอกาสารของแต่ละคนที่ครูส่งให้แล้วนะคะเนี่ยบทความที่นําเสนอในการประชุมวิชาการนะคะก็จะเขียนตามนี้ะก็จะมีชื่อผู้เขียนบทความปีที่พิมพ์ชื่อเรื่องบทความนะคะชื่อในบรรณาธิการนะคะแล้วก็บรรณาธิการวงเล็บว่าบรรณาธิการนะคะแล้วก็ชื่อหัวข้อเรื่องือการประชุมชื่อการประชุม เขาเขียนไว้ในหน้าไหนเราเอามาอ้างอิงจากหน้าไหนนะคะสถานที่พิมพ์สำนักพิมพ์นะคะตัวอย่างก็อยู่ข้างล่างน้องดูนะคะอันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ในการให้อ้างอิงสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นแค่ของเราเป็นแค่รายงานเฉยๆนะคะวิทยานิพนธ์นะคะถ้าเกิดว่าเราไปคน้คนคว้ามาจากวิทยานิพนธ์นะคะก็ให้ใส่ชื่อผู้เขียนวิทยานิพนธ์นะคะแล้วก็ตามด้วยปีที่พิมพ์ ชื่อวิทยานิพนธ์ระดับวิทยานิพนธ์ชื่อสาขาวิชานะคะหรือภาควิชานะ,ะแล้วก็ชื่อสถาบันนี่ค่ะมันตัวอย่างนะคะแล้วก็งานวิจัยนะคะที่ไม่ใช่วิทยานิพนธ์ถ้าเราไปเอามาก็ใส่ตามนี้เลยคะ่ะชื่อผู้เขียนง,งานวิจัยปีที่พิมพ์นะคะชื่อเรื่องรายงานผลการวิจัยนะ,ะสถานที่พิมพ์แล้วก็สำนักพิมพ์น่ะ อันนี้เป็นบทความในหนังสือพิมพ์นะคะถ้าเราเอาบทความในหนังสือพิมพ์มานะคะเราก็จะใส่ชื่อผู้เขียนบทความในหนังสือพิมพ์นี่มีอยู่แล้วนะคะว่าใครเป็นคนเขียนะะบทความนะฮะแล้วก็ปีที่พิมพ์วันเดือนนะฮะเนี่ยตามตัวอย่างนี้เลยนะคะปีที่พิมพ์วันเดือนต่อมาก็เป็นชื่อบทความนะคะในคอลัมน์ของนิตยสารในคอลัมน์ของหนังสือพิมพ์นะคะการดูแลอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นชื่อหนังสือทิมอันนี้เป็นชื่อบ okay. ทความขอโทษค่ะอันนี้เป็นชื่อบทความทั้งหมดนี้เป็นชื่อบทความนะคะส่วนนี้เป็นชื่อหนังสือทิมพนะคะแล้วก็เลขหน้าสุดท้ายเป็นเลขหน้านะคะถ้าเป็นบทความในหนังสือทิมนั้ใส่เลขหน้ามาดูนะแล้วก็อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ถ้าเกิดว่าเราไปค้นคว้าข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์นะคะถ้าเราสัมภาษณ์เนี่ยก็ให้ใส่ ชื่อของผู้ให้สัมภาษณ์นะคะวันเดือนปีที่สัมภาษณ์นะคะแล้วก็เขียนด้วยว่าสัมภาษณ์นะคะมาจากการสัมภาษณ์นะ,ะตำแหน่งนะ,ะถ้ามีตำแหน่งก็ใส่เช้นที่การบดีนะ,ะผู้ใหญ่บ้านนะ,ะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นหน่วยงานที่สั่งกันนะคะแล้วก็ออันนี้สำคัญนะคะอันนี้อันนี้ดูนะคะเราเอามาจาก ข้อมูลทั่วไปบนอินเทอร์เน็ตเยอะนะคะเทอมนี้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าหลักเกณฑ์ในการเขียนุนุกรมของทรัพยากรที่เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะเราจะต้องเขียนยังไงอันนี้สำคัญตั้งใจดูนะคะอันดับแรกเห็นไหมคะจะต้องเป็นชื่อผู้แต่งหรือ หรือนะคะถ้าไม่หาชื่อผู้แต่งไม่เจอนะคะก็ให้ใส่ชื่อหน่วยงานเห็นไหมคะถ้าหาชื่อผู้แต่งไม่เจอบางคนมีคู่ขานูหาชื่อผู้แต่งไม่เจอผู้แต่งเป็นใครก็ไม่รู้ค่ะ,ะเราต้องไปดูว่าเว็บไซต์ที่เรามานั้นนะ่ะมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนมาจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือไหมหรือเป็นเว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้เราไปเอามาไปหยิบออกมาแต่บางทีมันก็ มีเนื้อหาที่ดีนะคะเว็บไซต์ที่ทั่วไปมันก็มีเนื้อหาที่ดีแต่ว่ามันจะมาอ้างเองอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนะคะเลือกสารสนเทศที่อยู่ที่มันน่าเชื่อถือนะที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตที่มันน่าเชื่อถือนะจากนั้นเรามาดูว่าผู้แต่งเป็นใครนะคะผู้แต่งเป็นใครแล้วก็เอาชื่อของผู้แต่งมาใส่แต่ถ้าหากว่านะคะถ้าหากว่าชื่อของผู้แต่งไม่เจอหาชื่อของผู้แต่งไม่เจอก็ใส่ชื่อหน่วยงาน ะะสมมุติว่าหนึ่งคนเนี้ยไปเอามาจากกรมเศรษฐกิจการพาณิชย์นะ,ะคะเขาก็ใส่กรมเศรษฐกิจการพาณิชย์มาซึ่งอาจจะมีคนแต่งหรือไม่มีนะคะอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราไปหามาถ้าไม่มีคนแต่งเราก็ใส่ชื่อหน่วย,อยางานะะถ้าหาชื่อคนแต่งได้ก็ใส่ชื่อคนแต่งลงไป จากนั้นก็มาเหมือนเดิมเลยปีที่พิมพ์นะคะก็ใส่ไว้ในวงเล็บเหมือนเดิมจากนั้นชื่อเรื่องนะคะเห็นไหมคะชื่อเรื่องชื่อเรื่องจะเขียนไว้ในเครื่องหมายอะไรคะอัญประกาศนะคะเห็นไหมคะจะเขียนด้วยเขียนอยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศนะคะจากนั้นจะมีการวงเล็บนะคะเห็นไหมคะจะมีการวงเล็บข้างท้ายว่าออนไลน์เห็นไหมคะมีเครื่องหมาย ปิกานะคะมีเครื่องหมายปิกาเหลี่ยมนะคะไม่ใช่ปิกาเหลี่ยมอ่ามีเครื่องหมายเขียนไว้ในเครื่องหมายนะคะจากนั้นก็จะบอกว่าเข้าถึงได้จากถึงได้จากไหนก็ใส่ URL ของอันนี้ได้เลยเนี้ยค่ะ URL นี้เห็นไหมคะ URL นี้ก็เป็น URL ที่สามารถ คลิกเข้าไปได้เลยเห็นไหมฮะเวลาเราใส่ URL ที่ถูกต้องแบบนี้สามารถคลิกเข้าไปได้เลยเพราะคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปโผล่ที่เว็บไซต์นั้นเลยเราก็อ้างอิงมาจากเว็บไซต์นั้นพอดีนี่ค่ะเนี่ยแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะส่วนสุดท้ายก็จะบอกว่าสืบค้นมาเมื่อวันที่เท่าไหร่นี่ค่ะอันนี้คือข้อมูลสารสนเทศทั่วไปบนอินเทอร์เน็ตที่เราไปเอามา ะะอันนี้สําคัญนะคะดูนะคะตั้งใจดูแล้วก็เอาไปทําให้มันถูกต้องนะคะอ่าอันนี้เป็นวารสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือฐานข้อมูล Database นะคะอ,ะอันนี้ก็ใส่ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเป็นฐานข้อมูลที่เขาจัดระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปค้นคว้ามาแล้วก็ต้องไปเขียนตามนี้นะคะ ก็จะมีชื่อผู้เขียนบทความนะคะไปที่พิมพ์ชื่อบทความชื่อวรารสารนะคะปีที่เท่าไหร่นะคะฉบ,บับที่เท่าไหร่แล้วก็เลขหน้านะคะแล้วก็สืบค้นเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะสืบค้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ปีที่สืบค้นนะคะเข้าถึงได้จากเข้าจากเข้าถึงได้จากไหนนะคนะเนี่ยประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะละเอียดหน่อยซึ่งอันนี้เราน่าจะยังไม่ไม่ได้ทําในระดับนี้นะคะเราก็เอาแบบข้างบนเมื่อกี้ไปก่อนนะคะก็หมดแล้วนะคะแล้ววิธีการเรียงนะสุดท้ายก็คือวิธีการเรียงรายการบรณานุกรมนะคะอันนี้ก็ จะต,ต้องเรียงหลักการเดียวกับพจนานุกรมนะคะหรือ Dictionary นะที่เป็นที่ยอมรับกดยทั่วไปก็จะเรียงมาตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนุมหูนะคะกไก่ถึงฮอนุมหูอย่างนี้ครูเคยบอกแล้วตั้งแต่ต้ตนๆนะคะส่วนคำที่ขึ้นตอนด้วยพยัญชนะเดียวกันบางคนอาจจะชื่อ,อชื่ออะไรดีเกสรกับกาิกาเนี่ยค่ะเกสรกับกณิกาเราต้องมาดู เราต้องมาดูสระเอ้ยขอโทษอ่ะเราต้องมาดูพยัญชนะก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูสระถ้าแต่เกสอนกับกาน,นิกาใครจะขึ้นก่อนก็ต้องเป็นกาน,นิกาถูกต้องไหมคะเพราะว่าก็ไก่ขึ้นก่อนส่วนเกสอนเขาจะมีนิสระนะคะเขาจะมีสระอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียงนะคะเราเราดูที่พยัญชนะก่อนนะคะเราเลือกดูพยัญชนะก่อน ถ้ากไก่เหมือนกันแต่ว่าเขามีสระพวงมาด้วยเราก็จะเลือกว่าเขาไว้เป็นลำดับนะะวิธีการง่ายๆนะคะหนูเอาไปมันมีวิธีการอยู่เนาะวิธีการทำบรรณานุกรมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะค่อยๆแนะนำอีกทีหนึ่งว่าจะต้องทำยังไงแต่ก่อนอื่นเราต้องไปเรียงนะคะไปเรียงพยยญชนะมาก่อนนะคะอ่าก็เนะะื้อหาวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ไม่มีเยอะนะคะ,ะถ้าไม่เข้าใจนะคะกลับไปดูในเอกสารอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือจะสอบถามครูมาก็ได้นะคะเนะะื้อหาวันนี้มีประมาณนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะขอดูบรรณานุกรมของแต่ละคนที่ไปทำมานะคะโอเคนะคะ,ะถ้าวันนี้ก็ม,มีอะไรละ นะคะค่นี้นะคะเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะคะหลังหลังจากหยุดบันทึกแล้วนะคะโอเคค่ะ